ในซีรีส์เลยครับ
จริงๆตอนเราเล่นเราอึดอัดไหมเพราะไม่แทบไม่ได้พูด
อึดอัดครับเพราะจริงๆผมอึดอัดแบบทั้งสองเรื่องเลย
อืม
แฟนผมเป็นประธานแล้วก็ Moonlight Chicken
อืม
เพราะว่าMoonlight Chicken เนี่ยผมไม่ได้พูด
เออ
แล้วผมเนี่ยเป็นคนชอบพูด
เออ
แล้วก็แฟนผมนี่ผมว่าอึดอัดเพราะว่าผมไม่ได้เล่นดนตรี แต่ว่าผมต้องเห็นคนอื่นเล่นดนตรี
ทั้งที่เราชอบดนตรี
ทางนี้
เพราะมันอึดอัดมากเรายังไงบ้างมีการไปบอกผู้กำกับไหมว่าขอสักนิดนึงหรือว่ายังไงทั้งสองเรื่องอ่ะ
เนี่ยพระจันทร์มันไก่ก็มี นิดหน่อยนะใช่แล้วก็แฟนผมก็มีเพลงสองเพลงที่ข้างกันกับเพลงรักที่เป็น
ซึ่งก็ไปขอเขาร้องเหมือนกัน
ใช่ไปขอร้องเถอะ
อย่างโฟร์ท
ผม
ไม่เชื่อว่านี่เป็นเรื่องแรกของเราทั้งคู่
ไม่ใช่เรื่องแรกครับ แต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรรับบทนำเรื่องแรกอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกขอบคุณเลยครับที่ชื่นชมการแสดงเพราะว่าพวกผมก็ตั้งใจมากกับซีรีส์เรื่องนี้ ไปเวิร์กช็อปกับพี่ออฟก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าได้ประสบการณ์จากเรื่องนี้เยอะมากครับ ก็ทำให้เป็นเขาเรียกอะไรเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอีก step
อีก step
อาจจะไม่โตโตขนาดนี้ อาจจะโตขนาดนี้
แต่กับพวกเรา feedback ก็แบบค่อนข้างดีมากๆเลยนะกับเรื่องนี้
ใช่ครับเขาน่าจะติดตามมาจากซีรีส์เรื่องแฟนผมเป็นนักเรียนครับเขาก็อยากเห็นอีกบทบาทหนึ่งในซีรีส์อีกเรื่องหนึ่ง
อย่างใน character เรื่องนี้มันมีความเป็นตัวเองสูงนะสำหรับโฟร์ทเอง
ก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวเอง100%แต่ก็มีส่วนของผมที่มัน relate กับตัวละครครับ
อย่าง
เช่น
อย่างเช่นอะไรบ้างที่บอก
ที่รู้สึกว่าเล่นแล้วเป็นตัวเองอะ
ยกตัวอย่างเหรออย่างเช่นแบบซีน love scene เอ้ยไม่ใช่ love scene พูดผิดเขาเรียกว่าอะไร romantic scene หรือว่าเขาเรียกว่า
เป็นซีนโรแมนติก
ซีนโรแมนติกไม่ใช่ love scene ก็ดึงความเป็นตัวเองไปใช้บ้างครับ
ยังไงยังไงตรงไหนตรงไหนมันดึงยังไงพี่อยาก
ไม่อย่างนี้ต้องถาม
ถ้าเราปูมาอย่างนี้พี่ถามต่อแล้วนะ
อ๋อ ก็แบบเวลาผมอยู่กับเพื่อน เวลาอยู่กับคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแสดงความรักไปประมาณนั้น
เดี๋ยวนะแปลว่าจริงๆโฟร์ทเป็นคนโรแมนติก
ไม่รู้ ต้องถามเจมีไนน์
ทำไมต้องโยน
แล้วผมจะไปรู้เขาไหมล่ะครับ
โอ้อะ
โรแมนติก
ก็เป็นคนเขาเรียกว่าใส่ใจดีกว่า take care ดีกว่า ชอบ take care ชอบ take care คนรอบข้างชอบ take care คนอื่น
เจมีไนน์โฟร์ทมีส่วนที่คล้ายตัวเองไหมอย่าง
อะไรผมเล่น hard เหรอครับไม่มี
คือไปเปลี่ยนตัวเราเลย
เออแป๊บนะผม
เออไม่แตกต่างมากจากเจมีไนน์
แตกต่างไม่ค่อยไม่น้อยมากอะที่เหมือนผมอะ
ในตัวละครตัวนี้
ในตัวละครตัวฮะใช่ แต่ว่า เออไม่ค่อยมีเลยใช่ใช่
ไม่ค่อยมี
แต่เราชอบตัวละครฮาร์ท
ชอบครับชอบสิครับ
ชอบในส่วนไหน
เออผม ไม่เรียวไม่ชอบเรียว
แต่
ชอบเป็นตัวละครในแบบที่คือมันเป็นตัวละครที่ยากที่จะเล่น ผมชอบอะไรยากๆมันแบบ challenge ตัวเองดี แล้วก็แบบ มันจะมีปัญหาของฮาร์ทอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมชอบตรงนี้ว่าแบบ ฮาร์ทเขาก็คือมัน ทุกคนอ่ะผมว่าทุกคนมันต้องมีปัญหาอะไรกับครอบครัวนิดนิดนึงอยู่แล้วแบบส่วนหนึ่งของชีวิตอะมันต้องมี ซึ่งฮาร์ทก็เป็น ตัวละครหนึ่งที่มีเหมือนกัน แล้วก็ถ่ายทอดอันนั้นออกไปให้คนดู
เมื่อกี้โฟร์ทเขาบอกเขาชอบแบบซีนโรแมนติก
อือฮึ
แล้วส่วนเราอ่ะ
มีเหรอซีนโรแมนติก
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
ยอมยอม
อันนี้คือ
อ๋อที่เราชอบ
เล่นเรื่องเดียวกันเล่นเรื่องเดียวกันปะเนี่ย ไม่คุณได้ดูซีรีส์ปะเนี่ย
ดูดูดิดูดิ
จริงไหม
ดูดูดู
เราไปไงเรามีความชอบอะไรยังไงบ้าง
ซีรีส์เรื่องนี้ภูวินเล่นครับผมไม่ได้เล่น อ๋อผมเล่นหมดชอบชอบชอบครับ จริงๆผมชอบซีรีส์เรื่องนี้ในมวลที่มันเป็นความดราม่าที่มันต่างจากแฟนผมครับ ใช่มันได้โชว์การแสดงของหลาย ๆ คนดีผมชอบ อย่าง EP ที่แล้วไก่ป่าใช่ที่งานศพโอ้โหซีนนั้นแบบ ขนลุก
ยังไงมันเป็นยังไง
ดูแล้วขนตอนที่ผมเล่นอยู่ คือผมต้องเล่นเป็นคนไม่ได้ยินใช่ไหมครับ แต่จริงๆผมก็ได้ยินแหละ <laughs> แล้วแบบโอ้โหตอนร้องเพลงนี่แบบ อึกอึกมากอะแต่ต้องทำเป็นเหมือนแบบไม่รู้สึกอะไรเพราะไม่ได้ยิน
ไม่จริงๆสิ่งนั้นเราคิดได้อยู่ทุกคนคือร้องไห้หมดเลยนะ
ผมพยายามไม่ฟัง <laughs> เพราะว่าผมต้องไม่ได้ยิน ผมพยายามไม่ฟังแล้วก็แบบ โอเคมวลผมจะดูมวลรวมมากกว่าว่า ทุกคนแบบข้างหลังเนี่ย react ยังไงข้างๆ react ยังไง เราก็จะแบบ ตามน้ำตาม เพราะว่าเราต้องทำเป็นว่าเราไม่ได้ยิน ใช่
อย่างโฟร์ทนี่ก็หนักมากเหมือนกัน
หนักอะไรครับหมายถึง
ดราม่าต้องมาท้าทั้งลุงจิมแล้วมาท้ามาท้ากับทางเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อะไรน้ำหนัก
เอ้ยโทษขอโทษครับ ก็หนักครับถือว่าหนักเลย แต่ว่าก็ หนักจนร้องไห้ มันกดดันมากกว่าครับที่ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า มีซีนที่ผมร้องไห้ซีนที่แบบไปเล่นกับเจมีไนน์ในเฮ้ยไม่รู้ออกไปหรือยัง
เออพูดไปแล้ว
ใช่ก็แบบต้องเล่นภาษามืออะไรเงี้ยแล้วแบบเล่นไปแล้วก็อารมณ์ก็ยังไม่ได้ภาษามือก็ยังติดติดขัดขัดๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบเครียดพอเล่นเสร็จปุ๊บก็ไปแอบร้องไห้ที่เสา แต่ต้องขอบคุณพี่มาร์ค พี่มาร์คไปปลอบ บอกว่าปัญหาแค่นี้เองอะไรเงี้ยก็ เรียนรู้กันไปจะได้โตขึ้น
เออเออ
พอเขาเสร็จแล้วได้เลยไหม
เข้าเซตอ๋อมันเขาเรียกว่าอะไรพี่คนอื่นก็เล่นก่อนแล้วพอไปเล่นอีกฉากก็ดีขึ้นครับ
เออเออ
อย่างฉาก อย่างฉากโรแมนติกเป็นยังไงบ้างอย่างหน้าโซฟา
พี่ยังไม่จบเลย
ยังไม่จบ
เจมีไนน์มีเรื่องอยากระบายที่ว่าฉาก love scene เห็นระบายในทวิตเตอร์
อ๋อ
เรื่องราว
ความในใจของเรา
ไม่ซีนนั้นฮาร์ดจูบกับหลีหมิงไง แล้วแบบตอนนั้นตินยังไม่ได้จูบเลย ผมก็แบบสวมตัวละครเป็นทวิตเตอร์ตินไปเลย แล้วตินก็โวยวายไป แล้วฮาร์ดผมก็แบบสวมเป็นฮาร์ดต่อแล้วก็ตอบกลับเป็นอีโมจิแบบท่าทางเพราะว่าฮาร์ดพูดไม่ได้ นี่เป็นไง
รอบเนี้ยไปพี่
งง
เราโมโหแทนโมโห
คือตอนนั้นโมโห
โมโหแทนแบบตินยังแบบ
ก็คือคุยเองตอบเอง
จบไปคนเดียว
ใช่ใช่แล้วแบบฮาร์ดเอ้ยไม่ใช่ตินก็แบบโกรธไงแบบแค้นมันแค้นฝังหุ่นเพราะว่า
แล้วเจมีไนน์รู้สึก
ทำมาตั้งนาน
เจมีไนน์รู้สึกไง
ตอนนี้มีเจมีไนน์อยู่ไหม
ในนั้น
ฮาร์ดกับติน
ตอนที่แค้นเจมีไนน์ไหม
เจมีไนน์อยู่ไหม
ไม่อยู่สิผมสวมตัวละคร 100% เจมีไนน์ _TI เนี่ยทวิตเตอร์เนี่ย อันนี้คือไม่ใช่แล้วตอนที่ผมเป็นตินผมก็เป็นติน underscore อะไรนะตินคบจี
นั่นแหละโอเค
นั่นแหละ
ไม่แต่ว่าตินเขาก็ไปแก้แค้นอย่างสะสมนะ
ได้แก้แค้นแล้วใช่แต่ตอนนั้นยังไงผมก็แบบแกแบบผมก็โกรธแค้นไปในทวิตเตอร์ก่อน
เป็นไงบ้างกับ NC
NC คือครับ
love scene
แล้ว
scene
บอก
ที่พี่บอกตอนนั้นฉากของโซฟาเป็นไงบ้าง
ก็โรแมนติกดีครับตามสไตล์ผมชอบดี
เฮ้ยแต่มันคือมันมุมกล้อง
มันแช่นานนะพอมันเป็น EP มันแช่นาน
ถึงจะเป็นกล้องเลยแต่เราก็เราจูบจริง ว่าล้อเล่นหรือเปล่าไม่รู้
take เยอะไหม take เยอะไหม take เยอะไหม
เยอะเหมือนกัน
อะไรนี่
เป็นไงบ้างเพราะว่าเป็นซีนค่อนข้างยาว
ครับ
มันเป็นซีนค่อนข้างยาวเราก็ไม่ต้องมีพี่มิกมาเห็นด้วยมัน
ซีนค่อนข้างยาวพี่บิ๊กใช่ก็ต้อง
ก็ปากเปื่อยกันไปเลยสิจ๊ะ
ปากเปื่อยเลย
ปากเปื่อยเลยเหรอ ปากเปื่อย
จริงใช่
ถ่ายนานขนาดนั้นเหรอ
อะไรก็อย่างนี้ตุ๊บ ไปแล้วก็ให้พี่เอิร์ธคิวพี่เอิร์ธมาพี่เอิร์ธมองพี่เอิร์ธมองยังไม่รู้สึก
ยังไม่รู้สึก
ยังไม่รู้สึก
ยังอยู่
ก็ยังอยู่พอพี่เอิร์ธรู้สึกแล้วก็ออก
กี่ take take เดียวค่ะ
จำไม่ได้
ก็เยอะอยู่ครับแต่ว่าไม่ได้เยอะมาก
แต่ตอนนั้นไม่เขิน
เขิน
เป็นเรื่องแรก
คนนี้เขิน
เขินเหรอไม่น่าเขิน
ใช่
ได้เป็นเรื่องซีนแรกๆของเราด้วย
ใช่เอ้ยใช่
ก่อนถ่ายมีการคุยกันว่าอะไรยังไงก่อนไหม
ไม่ได้คุยตอนแรกผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะมี พี่ออฟเพิ่งมาบอกใช่ผมก็โอเค มาดิ
เฮ้ยเราก็พร้อมปะเนาะ
หลังจากนี้
จะมี
หลังจาก
เตรียมตัว
เตรียมตัวไปยังไงบ้าง
แล้ว
เตรียมตัวไปคอนเสิร์ตที่กำลังจะ
นี่คือสั่งยางเตาที่เราเตรียมไว้
เตานี่ประมาณได้ถ่านแล้ว ได้ถ่านกับเตาแล้วเหลือวัตถุดิบอยู่ครับ
เตรียมตัวไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
เตรียมตัวไปประมาณ 70% แล้วครับใกล้ใกล้เข้ามาแล้วอีกไม่กี่อาทิตย์เองครับ
หน้าเจมีไนน์เหมือนยังไม่ได้เริ่มเลยเจมีไนน์เริ่มยัง
เจมีไนน์เขาเตรียมตัวไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับคอนเสิร์ตนี้
10แล้ว
70
70แล้ว
ใน part ของผม
ใกล้แล้วนะแต่มันใกล้แล้วนะ
มันใกล้วันแล้วนะคุณต้องที่จริงวันนี้ต้องแบบพรุ่งนี้ต้อง100%แล้ว แล้วซ้อมให้ได้1,000%
ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วลูกเดียวกันไหม
พยายามจะทำไม่ได้
สู้ๆเพราะว่าผมอยากทำให้เต็มที่เพราะว่าทุกคนก็เสียเงินมาดูพวกเราก็อยากทำให้แบบ ให้คุ้มค่าเงินที่เขาเสียมา ให้คุ้มที่สุดครับ
ไหนโชว์ spoil สักนิดดิ
เออดูได้พี่
นิดนึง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 
สั้นได้ไหม
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
เสียงความเสียงที่เรามองว่าเสียง
อ่ะเป็นอย่างนี้แล้วกัน อันนี้โชว์ไปแล้วในไลฟ์
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ซ้ำ
อยากฟังอยากฟังเสียงเพลงอะไรเงี้ย
เมียใหม่โอ้โหจะโดนดูด
โชว์ท่านี้ไปก็โดนดูแล้วค่ะรู้
ไม่ spoil ดีกว่า แต่บอกว่ามันแน่นอน
มันจะมีท่าอะไรอีกนะเพลง
มีทุกแนวเพลง มีทั้งเพลงแรปเพลงร็อก เพลงลูกทุ่ง เพลงสตริง เพลงหมดทุกเพลงครับ
แฟนๆที่เขาจะไปดูคอนเสิร์ตเราต้องเตรียมตัวอะไรไปบ้าง
เตรียมมัน เตรียมความมัน
ไปตัวเปล่าเลยใช่ไหม
ครับ
ไปตัวเปล่าเลย
เตรียมมันไป
เตรียมหัวใจมาด้วย
จริงๆอยากให้มันมีธีมคอนเสิร์ตให้ทุกคนใส่
เรากำหนดธีมเรากำหนดธีม
เอออยาก set theme แบบ
เรากำหนดได้เลยอ่ะ
อะไรดีอ่ะ
บอกเลยเอาเลย set theme ตอนนี้เลย
ชุดนักเรียนไหม
เอออะไร
หรือชุดนักเรียนหรือชุดเดรสดีเป็นงาน prom ไหมแต่ชุดเดรสน่าจะหายากไป ชุดนักเรียนนี่น่าจะโอเคอยู่
ใส่ชุดนักเรียน
อะไร
ฉันไม่มีไซส์จ้ะ
แล้วพี่หนุ่มใส่คนงานเหรอ
คืออยากให้เป็นธีมชุดนักเรียนเราใส่ชุดนักเรียนกันใช่ไหม
น่ารักเหมือนกันนะ
อ่า
ใช่แต่ก็เตรียมกันค่อนข้างเยอะๆนะครับตอนนี้
แล้วพี่โฟร์ทนะคะ
ที่โพส
อยากให้โฟร์ทอยากให้เป็นธีมอะไรอันนั้น
ธีมอะไรเหรอ เราไปงาน prom เราก็ต้องใส่ ก็น่าจะชุดนักเรียนนะ
ใจตรงกันเลย
ใจตรงกันเลยไม่ใช่การ
เหมือนเตรียมกันมา
ก๊อปปี้
เหมือนก๊อปปี้กันมา
ก็ใส่ชุดอะไรก็ได้ที่คนอยากใส่ใส่ชุดคิดว่าตัวเองน่ารักที่สุดแล้วคิดว่าผมจะเออเนี่ยคนเนี้ยมันเด่นแล้วผมจะมองคนนั้นเลย
แล้วฝากย้ำว่าดูวันไหนแล้วถ้าไม่ได้ก็ซื้อบัตรออนไลน์ยังไง
โอเคครับ ย้ำนะครับ
ย้ำ
วันที่เท่าไหร่ครับคอนเสิร์ตพวกเรา
My School President Prom Night Live on Stage นะครับ วันที่ 18 19 มีนาคมนี้นะครับ ที่ Union Mall ใช่ ก็ฝากทุกคนไปด้วยนะครับ ตอนนี้บัตรหมดแล้ว แต่ว่ายังมี live streaming อยู่นะครับ ฝากทุกคนซื้อกันได้ ถ้าใครซื้อไม่ทันหรือว่าใครอยู่ต่างประเทศหรือใครที่มาไม่ได้ก็ดูกันได้ครับ พวกเราตั้งใจกันมากครับ แล้วก็มีผมมีโชว์อยากให้ทุกคนดูมากตอนในโชว์2 วันอาจจะไม่ซ้ำกันก็ได้นะ
เออ
ก็จำไม่ได้
เออไม่ได้โอกาสคนที่มีบัตรนิดนึงบอกมันเตรียมมันแน่นอน
ฝากถึงคนที่มีบัตรคนที่ไม่มีบัตรเนี่ยมันเหมือนกันแน่นอนใน live streaming
อ่า
แต่คนที่มีบัตรแล้วเนี่ยเตรียมตัวเตรียมใจของพวกคุณให้ดีๆนะครับ
อ่า เพราะ
คุณต้องเตรียมเขาเรียกว่าฟิตร่างกายเพื่อมา dance เพื่อมาเศร้าเพื่อมาครบรสทุกอารมณ์กับพวกเรานะครับ
ยกได้เหรอ
ใช่ทุกอารมณ์
มีอะไรบ้างโกรธไหมมีโกรธไหม
โกรธมี
ตอนเนี้ย
มีโกรธด้วย
ตีกันนะตีกัน
แต่ตอนนี้แม่เธอโกรธแล้ว
แม่เธอโกรธแล้ว อ่ะจบ
อ่ะ
ขอบคุณ